ทุกคนต่อไปจะเป็นตำเส้นเล็กนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ร้านตำแซ่บผัวหลงนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ วันนี้เราจะตำเส้นเล็กกันทุกคนมาดูหน้าตาตำเส้นเล็กของเรานะ สามารถกดสั่ง LINE MAN ได้นะครับทุกคน ร้านตำแซ่บผัวหลง เส้นเล็กของเราก็จะมีถั่วลิสง ถั่วงอกผักกาดจอง หมูยอแล้วก็ใส่เส้นเล็กลงไปนะทุกคน นี่ตำเส้นเล็ก แล้วก็โรยเม็ดกระถินนะทุกคน ไอ้แบบ
แล้วก็ต่อตามเล็บมือนางเผ็ดน้อย
จ้ะ เนี่ยทุกคน ตำเส้นเล็กของเราจะหน้าตาแบบนี้นะตรงปกนะทุกคน ถ้าลูกค้าสั่งผ่าน LINE MAN ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับตำเส้นเล็ก กดเข้าไปใน LINE MAN ชื่อร้านตำแซ่บผัวหลงนะทุกคน ต่อไปจะเป็นตำเล็บมือนางเผ็ดน้อย ตำเล็บมือนางเผ็ดน้อยใส่2 เม็ดพอ ผัดหมี่เลิศป่ะยาย ผัดหมี่ผัดหมี่เป็นไงผัดหมี่ กินกับไปกับ
เหมือนผัดหมี่มาเลยเนาะ จับบัตรคิวด้วยนะ
<laughs> แต่เดี๋ยวสาดมาปูเนาะเนี่ย ปูเท่ากัน ว่า ทุกคน เล็บมือนางยั่วๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ
เอาคุณประกาศโต๊ะ พอกลับบ้านบ่
ตำเล็บมือนางนะทุกคนไม่เผ็ด ทุกคนเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ นี่บรรยากาศรอบร้านของเราวันนี้นะครับ วันนี้ออเดอร์ก็จะมาเรื่อยๆอยู่นะทุกคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ เราจะพาเขาจะไปแอบดูเขากินอะไรกัน
เอาฉีดวัคซีนไหมคะ
เดี๋ยวพาไปแอบดูเขากินอะไรกัน
ผัดหมี่อยู่พี่แม่
สวัสดีจ้า
พันมีอยู่ให้ไปตักออกไป
ผัดหมี่อยู่ในหม้อข้างใน
กินอะไรกันน่ะ
มาเด้อ มาจ้าแซ่บแซ่บ
อุ้ย ส้มตำอร่อยนี่ทุกคนเขาแอบกินกันเขาแอบจกส้มตำกันอยู่ตรงนี้เอง
กำลังแซ่บเลย
ยั่วๆอ้าม อันนั้นผัดหมี่เหรอ
อืมจ้า
อุ้ยผัดหมี่เล
แซ่บิ
ศ อันนี้ผัดหมี่นะทุกคน
มาจ้าพี่น้อง
พี่น้องนะจ้าเด้อ
มันยังคัก
เออมาจ้าพี่น้อง เออ
มันยังกรอบแรกๆเลยมันคัก
โอ้ย
มันยังคัก
อร่อยไหมเรวัต
แซ่บอร่อยจ้า
อ๋อน่ะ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  ดูทุกคนน่ากินมาก โอ้โห
สูจะพากันเฮ็ดแฮงนะโต๊ะมันสิเดียง
ยั่วมาก โต๊ะสำนีแหละไม่ต้องแซ่บนะ เนี่ยทุกคนก็จะนั่งกินกันใต้ต้นไม้นะทุกคน โต๊ะใหญ่มาก ถ้าลูกค้าสนใจนะ กดสั่งใน LINE MAN ได้นะ ชื่อร้านตำแซ่บผัวหลงนะ กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะ ช่อง YouTube Channel นะทุกคน นี่ เดี๋ยวพาไปดูวัตถุดิบต่อ นี่ทุกคน มะนาว มะเขือเทศสวยมากทุกคน ร้านเรามีครบทุกอย่างนะ ลูกค้ากดสั่งได้เลย อันนี้มียำเส้นแก้ว ยำวุ้นเส้นนะทุกคน มียำเส้นแก้ว ยำวุ้นเส้น ยำทะเล แกงเห็ด ยำมาม่า ลาบ น้ำตก ต้มแซ่บ ต้มขมนะครับ อาหารอีสานครบเลยนะ เนี่ยทุกคน อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านเรานะครับ นี่น่ากินมาก อันนี้หมูยอทุกคนนี่ หมูยออร่อยมาก ชิ้นโตๆอย่างนี้เลย ส่วนนี้จะเป็นคอหมูย่างนะครับ เอาไว้ทำน้ำตกหรือว่าจะสั่งเป็นคอหมูย่างหรือหมูคลุกฝุ่นก็ได้ นี่ เรามารีวิวให้ดูนะครับ ว่าร้านเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูคลังของสด คลังของสดของเรา เป็นที่เก็บของสดของเรานะครับ ทุกคน นี่ เอาไว้สำหรับยำสำหรับตำนะทุกคนจะอยู่ในนี้ แช่ถังน้ำแข็งไว้นะครับ จะอยู่ตรงนี้โซนนี้นะครับ น่ากินไหม จะซูมให้ดูใกล้ๆ นี่คนกุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึก หมูสับหมูชิ้น นี่คนน่ากินมากนะครับจะพาไปดูโซนผักกัน อันนี้จะเป็นโซนผัก ไว้สำหรับตำป่านะครับ ใส่ตำป่า ผักยำ แล้วก็จะพาไปดูน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะทุกคน น้ำปลาร้าของเราแบบเข้มข้นเลยดิ นี่นะครับ สุกเข้มข้นเลย ปลาร้าของเรานะครับ ต้มเองนะ เคี่ยวเองนะทุกคน น่ากินมาก เนี่ย ถ้าใครสนใจน้ำปลาร้าก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเราไปตอบ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นช่อง YouTube Channel ของเรานะครับ เราจะมีวิธีการตำส้มตำเมนูต่างๆ มาแชร์ให้ทุกคนได้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่ น้ำปลาร้าของเรานะครับทุกคนเข้มข้นไหม ต้มเองนะครับ ตอนนี้เป็นสูตรของทางร้านนะครับ ถ้าลูกค้าอยากสั่งลองไปทานกดสั่งใน LINE MAN ได้นะ ชื่อร้านตำแซ่บผัวหลงนะทุกคนใน LINE MAN ร้านเปิดบ่าย 3:30ปิดเที่ยงคืนนะครับ สามารถกดสั่งได้ นะครับ แต่เราไปลอง